สวัสดีค่ะ วันนี้จอม PakStore วันทิปโลจิสติกกลับมาแล้วนะคะ โดยวันนี้จอมได้มากระทบไหล่คนดัง เป็นนักกีฬาแชมป์โลกที่มาคว้าชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเรา คุณออย อรรถพล พลสาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับการเล่นเจ็ทสกีแชมป์โลกที่ผ่านมาค่ะ อยากทราบว่ากว่าจะมาถึงจุดตรงนี้ค่ะในการคว้าแชมป์หรือว่า ได้มายังไงอะคะตรงเนี้ย
ก็ ไปชิงแชมป์โลกเนี่ย5 ปีแล้ว
ค่ะ
ใช่ก็ปีนี้ก็ประสบความสำเร็จครับได้แชมป์โลกกลับมา ก็สมดังที่หวังนะ ฝึกซ้อมมา หนักมากครับเตรียมตัวมาแบบทั้งปีฮะเพื่องานนี้เลยฮะเก็บตัวมาทั้งปี
ค่ะ อืม
ใช่ ต้องแบบว่ากว่าจะได้ไปเนี่ยก็ต้อง ต่อสู้ฮะแข่งขันในไทยเพื่อให้ได้แชมป์ประเทศไทยหรือรองแชมป์ประเทศไทยถึงจะได้สิทธิ์ไป
อื
ใช่ไม่ใช่ว่าอยากจะไปแข่งก็ไปไม่ใช่ฮะ
ม ค่ะ
เส้นทางมัน ก็ค่อนข้างหนักอยู่
แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะคะ คือเห็นว่าอยากจะทราบว่าการเล่นกีฬาเรือค่ะ ตรงเนี้ยเจ็ตสกีเนี้ย
ครับ
พี่เริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้ว
เพิ่งเริ่มมาได้เมื่อประมาณ6 ปีที่แล้วครับ
โหเพิ่ง6 ปีเองแต่สามารถคว้าแชมป์โลกแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้เห็นมาดหนุ่มมาดขรึมดูแบบลุยๆ extreme แบบนี้อยากจะทราบไลฟ์สไตล์นะคะของ วันที่เราไม่ต้องแบบว่าไปแข่งบนสนาม คืออยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
นะ วันสบายๆของผมก็ประมาณชอบเล่นกอล์ฟอย่างเงี้ย
ค่ะ ชอบเล่นกอล์ฟ
ใช่ตีกอล์ฟอะออกรอบบ่อยมาก
ค่ะ ออกรอบบ่อยมาก
แล้วก็เล่นเครื่องบินบังคับอย่างเงี้ย
เครื่องบินบังคับด้วย
ใช่ครับชอบ
ไม่น่าเชื่อว่าเล่นเครื่องบินบังคับด้วยนะคะ
ฮะ
แล้วเครื่องบินบังคับนี่คือหมายความว่าคือเล่นเล่นคืออยากฉันอยากเล่นเพราะว่า เครื่องบินบังคับเพราะอะไรอะคะถึงอยากเล่นตรงนี้
ก็ ส่วนมาก
มันตรงข้ามหมดเลยกีฬาที่จับแต่ละอัน
คนเราทุกคนบางทีก็มีความฝันนะครับว่าอยากบินได้อยากเป็นนักบินอะไรเงี้ยของธรรมดาเด็กผู้ชายถูกไหม
อื
ใช่อย่างตอนเล็กๆก็เล่นชอบเล่นกีฬาครับเป็นคนชอบเล่นกีฬาเล่นทำกิจกรรมอะไรเงี้ยอยู่แล้วใช่กิจกรรมนอกบ้าน
ม ค่ะ อ๋อ
ประจำชอบออกแบบออกข้างนอกครับเล่นอะไร
อื
เล่นเครื่องบินเล่นรถ
ม ค่ะ
เล่นเรือตีกอล์ฟอย่างเงี้ยครับใช่
แล้ว หลังจากนี้ไปอะค่ะคืออยากจะทราบว่าแผนในอนาคตหรือว่ามีการจะไปแข่งที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะก็เผื่อใครที่เป็นแฟนคลับแล้วก็ติดตามคุณออยอยู่ทุกวันนี้จะได้ติดตามการแข่งว่าเร็วๆนี้จะมีไปที่ไหนอะไรยังไงอะค่ะ
ก็ทัวร์นาเมนต์ที่ใกล้ๆมาถึงนี่ครับก็คืองาน King Cup World Cup ที่พัทยาครับวันที่4ถึง6ธันวานี้ครับงานใหญ่สุดของโลกครับนักกีฬาจากทั่วโลกมางานนี้ครับ
ทีนี้สุดท้ายนี้เลยนะคะก็คุณออยนะคะก็ได้
ครับ
ใช้บริการสายรัดจาก PakStore อยู่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าคุณออยซื้อไปแล้วเนี่ยอยากให้คุณออยช่วยแชร์ประสบการณ์นะคะกับเพื่อนๆทุกคนว่าสายรัดที่คุณออยเนี่ยซื้อไปใช้เนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างนะคะยังไงบ้างค่ะ
ก็ สายรัดหรือที่เรียกง่ายๆเนี่ย
ค่ะ
ก๊อกแก๊กตัวนี้นี่ที่ใช้อยู่ก็ใช้รัดเรือครับรัดเรือรัดถังน้ำมัน รัดสัมภาระอย่างเงี้ยครับ ตัวเชือกเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานและไอ้รอยเย็บตรงเนี้ยที่ยี่ห้ออื่นที่มีปัญหา ตัวนี้ไม่เป็นนะครับใช้งานถือว่าผ่านเลยครับ
อืมผ่านเลยใช่ไหมคะก็คือคิดจะซื้อซ้ำใช้บริการไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
นะฮะใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
เห็นบอกว่า หายบ่อย
หายบ่อยครับ
เพราะอะไรคะหายบ่อยเนี่ยคือยังไง
หายบ่อยนี่ไม่ใช่ว่าเสียไม่ใช่ว่าพังนะครับเพื่อนมาที่บ้านมาเจออย่างเงี้ย
ค่ะ
สีสวยฮะสีเขียวสวย
ค่ะอ๋อสีมันสวย
ใช้ดีทนทานนะเพื่อนขอไปหมด หายจากบ้านหมดครับ
คือหายไม่ใช่อะไรนะคะเพื่อนขอค่ะหรือแถวบ้านเรียกว่าขโมยค่ะเรียกขโมยเรียกขโมยเรียกขโมยนะคะ <laughs> ค่ะนอกจากคุณออยนะคะจะมีความสามารถทางการเล่นเรือเจ็ตสกีแล้วนะคะเท่าที่สืบทราบมานั้นเรือของคุณออยเองนั้นก็ตกแต่งแต่งเองด้วยไม่แน่ใจว่าในเรื่องนี้ความเป็นมาเป็นยังไงอะคะ
ก็ ชอบเรื่องการแบบว่า ชอบทางช่างอยู่แล้วครับชอบรื้อนู่นรื้อนี่ทำไปทำมาเงี้ยก็คลุกคลีอยู่กับเรือมา6
ค่ะ
ปีก็ลองผิดลองถูกมา ก็ เรียนรู้จากช่าง
ค่ะ
ที่เราจ้างมาแต่งเรือให้อะไรเงี้ยตอนหลังๆแล้วปัจจุบันแล้วก็เริ่มทำเอง
ค่ะ
ตกแต่งเองเพราะ
อืมรับทำเองเลยค่ะ
ใช่ครับตกแต่งเพื่อการแข่งขัน
อืม
เพื่อขี่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับก็มีกลุ่มมีลูกค้าอยู่ใช่
อืมเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ว่าเล่นกีฬาทางเรือเจ็ตสกีอยู่แต่ว่าอุ๊ยอยากทำให้มันแรงหรือว่าตกแต่งเรือให้มีดีไซน์ที่สวยงามก็คุณออยนะคะก็รับในการ
ใช่ครับ
ดูแลเรือแล้วก็ตกแต่งเรื่องนี้ด้วยนะคะแม้แต่ว่า มีคนขอให้มาสอนในการแข่งกีฬาเรือเจ็ตสกีแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็โอเคนะครับถ้ามีใครให้สอนก็เต็มใจครับเพราะอยากให้กีฬานี้กว้างขึ้นอยากให้ เยาวชนหันมาเล่นกีฬาทางนี้ให้มากขึ้นครับใช่
ค่ะใจดีมากเลยนอกจากหล่อเก่งแล้วก็ยังใจดีนะคะถ้าใครสนใจอยากจะเล่นเรือกีฬาทางน้ำนะคะอยากเป็นแชมป์โลกในอนาคตนะคะเหมือนกับคุณออย อรรถพลก็มาหาคุณออยได้เลยนะคะคุณออยเขาสอนค่ะสามารถติดต่อคุณออยได้ที่ไหนคะ
ก็ทาง Facebook ก็ได้ครับ
แฟนบุ๊กอะไรเอ่ยบอกทุกคนได้เลยค่ะ
อรรถพลคุณสาครับหรือเบอร์โทร0877720555ครับ
เดี๋ยวเบอร์โทรของเรานะคะจะขึ้นทางใต้นี้เลยสุดท้ายนี้นะคะจอมก็อยากให้คุณออยอะค่ะช่วยฝากอะไรถึง ผู้ที่ติดตามคุณออยอยู่นะคะค่ะ
ก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากชวนเพื่อนๆน้องๆทุกคนอะไรเงี้ยครับที่สนใจ jet ski แบบว่า เป็นกีฬาที่เล่นแล้วสนุกครับเล่นแล้วก็เหมือนได้ออกกำลังกายแบบว่าเย็นสบายเด็กแล้วก็ได้ท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆแล้วก็ถ้าสนใจจะแข่งขันนะครับก็ยินดีให้คำปรึกษาครับแล้วก็ชี้แนะแนะนำได้แล้วก็ วันที่4ถึง6ธันวานี้ครับอยากให้ไปชมทัวร์นาเมนต์การแข่งขันเจ็ตสกีที่ใหญ่ที่สุดของโลกที่พัทยาครับหาดจอมเทียน เดือนหน้าที่จะถึงนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าอยากเจอคุณออยตัวเป็นๆ 4-6 ธันวาคมนะคะ หาดจอมเทียนพัทยานะคะ ก็วันนี้นะคะ PakStore ต้องขอบคุณคุณออยมากเลยที่สละเวลานะคะ ให้พวกเราได้เข้ามาบุกถึงบ้านนะคะ มากระทบไหล่คุณออยตัวเป็นๆเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะมีของเล็กๆน้อยๆจาก
ครับขอบคุณครับ
PakStore ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หลังจากที่เราได้พบกับคุณออย อรรถพล นักกีฬาเจ็ทสกีระดับแชมป์โลก วันนี้จอมขอขอบคุณบริษัทแมทเรียลเวิลด์จำกัดผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนการเดินทางของเราในครั้งนี้ และถ้าท่านใดนะคะ อยากจะได้สายรัดเท่ๆ แต่มีคุณภาพดี สามารถเข้าไปดูหรือสั่งซื้อได้ที่ www.pakstore.net หรือแค่ยกหูโทรหาเราที่ 025016000 วันนี้จอมกับสายรัดเท่ๆ PakStore ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ